เปรี้ยว เปรี้ยวมันสี่ชุด กี่บาทพี่ เมื่อวานมาซื้อไปแล้ว
<laughs>
ฝนตกเลย
นี่วันนี้ก็กลับมาอีก แต่ไปสี่ชุด เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาอีกใช่ไหมครับ <laughs> ครับ แวะมาอุดหนุนทุกวันเลยนะครับ คุณแม่นะครับผม คุณแม่บอกอร่อย อร่อย
เข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ช่วยผ่อนช่วยดาวน์
ล้นๆ เลย
ได้ง่ายนะฮะ ที่เล่นราคาก่อนได้นะจ๊ะ เชิญได้เลย
เอาชุดเดียว เปรี้ยวมันชุดหนึ่ง
น้ำปลาร้าแซ่บนัว ตราบ่าวนิพนธ์ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายเค็มครับ ลงทุนเนี่ย
ชุดเดียวหรือว่าสองชุดครับ
รุ่นใหม่นะครับ
สองชุด 30 สองชุด 50 จ้า แล้ว
สวัสดีนะครับ สวัสดี FC ในช่อง YouTube บ่าวนิพลพากินพาเที่ยว แล้วก็ในแฟนเพจ Facebook บ่าวนิพลพากินพาเที่ยวผม วันนี้บ่าวนิพนธ์มาเจออีกหนึ่งร้านนะผม มาเจอร้านนี้เลยนะครับผม กับมะม่วงน้ำปลาหวานนะผม ชุดละ 30 บาทนะครับผม สองชุด 50 บาทนะครับผม วันเนี้ยสองลูก 20 ลูกละ 10 บาทนะครับผม สั่งได้เลยนะครับผม มีสองระดับนะครับ
เปรี้ยวเลยกับเปรี้ยวมัน
มีเปรี้ยวมากกับเปรี้ยวน้อยเท่านั้นนะครับ ประมาณนั้น เปรี้ยวน้อย
30 บาท สองชุด 50 จ้า อันนี้สอง เปรี้ยวเลยเปรี้ยวมันพี่แล้ว ใช่ นะครับ เปรี้ยวเลยกับเปรี้ยวมันพี่ อร่อยนะ ครับ ชุดละ 30 สองชุด 50 จ้า
50 บาทครับพี่
พี่แล้ว
แกจะบัตรประชาชนใบเดียวครับ บัตรใบเดียว
ครับ
68,000 บาทครับ บัตรประชาชนใบเดียวนะครับ
30 บาท สองชุด 50 พี่
ด้านหลังตัวนี้อยู่ที่ 100,000 บาท
ร้านนี้นะครับผม
ชุดเดียวหรือว่าสองชุด
เชิญครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็
เปรี้ยวเลยหรือเปรี้ยวมันครับพี่
ก็สอบถามได้เลยนะครับ
วันนี้
ใครต้องการใช้
งาน นมัสการหลวงพ่อโสธรนะครับผม จังหวัดฉะเชิงเทรานะ ตอนนี้มาเจอร้านมะม่วงน้ำปลาหวานนะผม ชุดละ30 บาท ชุดหนึ่งก็ประมาณ3ลูกเอ้ย2ลูกนะครับผมในน้ำปลาหวาน1ถุง ถ้า2ชุด50 บาทนะครับผม
เอากี่ชุด ชุดละ30 2 ชุด50พี่เอากี่ชุด ชุดเดียวค่ะ เดียวนะ ครับ อันนี้ด้านข้างก่อนนะพี่สาวมีนี่สองชุด ด้านข้างนู้นก่อนมีด้านข้างไหม
30 บาทครับพี่
พี่สาวพี่ครับ พี่ครับพี่สาว
ขอบคุณครับพี่
ชุดละ30 2 ชุด50จ้า นี่เลยครับ
มีความเปรี้ยว2ระดับนะ เปรี้ยวมัน เปรี้ยวมากกับเปรี้ยวน้อยนะผม
เปรี้ยวเลยหรือเปรี้ยวมันนะครับ
เรียนเชิญนะครับวันนี้กับในส่วนของ เขตเดินทางห้างเรานะครับกับแกรนด์ฟีโน่นะครับ 68,000 บาทนะครับบัตรประชาชนใบเดียว ลูกค้าก็สามารถออกรถกันได้เลยนะครับ
ชุดละ30 บาท
ทุกรุ่นนะครับพี่ชมได้ครับอันนี้เพิ่งเปิดตัวเมื่อวานมีครบทุกสีครับอันนี้เป็นตัวใหม่หมดเลยครับแกรนด์ฟีโน่ครับพี่ บัตรใบเดียวครับบัตรใบเดียว 68,000ครับ 68,000นะครับ สำหรับแกรนด์ฟีโน่เรานะครับนะ ไวคอนเน็กครับเทคโนโลยีทันสมัยนะฮะเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือเข้ากับตัวรถได้เลยแล้วก็นะฮะชาร์จแบตเตอรี่จากตัวรถนะครับเปิดถังน้ำมันด้านข้างนะครับกดปุ่มได้เลยนะครับและในบรรจุของได้ถึง 21 ลิตรนะครับ
เปล่าครับ คลิป
มาครบรูปแบบรูปลักษณ์นะ
ครับผม
คลาสสิกนะในสไตล์ใหม่นี้ 68,000 บาทนะครับ
แป๊บเดียว
ทุกรุ่นเลยนะฮะอยู่ตรงนี้นะครับบัตรแค่ใบเดียวนะครับ
เปรี้ยวมันครับพี่เลย
บัตรประชาชนใบเดียวนะจ๊ะ ใครต้องการใช้รถ ไกรฟีโน่ของเรานะครับก็ชมได้เลยนะครับ แต่ใครชอบสไตล์แบบลุยๆก็ตรงนี้เลยนะครับ WR 155 100,000 บาทครับ
สับไม่ยั้งเลยครับ
อันนี้คันละ 100,000 นะครับนะก็ชมได้เลย
30 บาท 2 ชุด 50จ้า
68,000ครับบัตรใบเดียวครับใครต้องการรถแบบให้ลูกอากาศครับบัตรใบเดียวครับ ไม่ต้องมีคนค้ำนะครับเลือกเลยครับเฉพาะ2วันนี้หมดแล้วนะครับเฉพาะ2วันนี้นะครับ
เปรี้ยวเลยหรือเปรี้ยวมัน
2วันสุดท้ายนะครับ
โอ้ครับเปรี้ยวเลยเปรี้ยวมันครับ อร่อยนะครับเปรี้ยว
เติมแล้วครับ เติมแล้ว
ขึ้นก่อนนะ เปรี้ยวเลยหรือเปรี้ยวมันกันเดียวเอานี่ลงก่อนเดี๋ยวเอาม่วงขึ้นก่อน เปรี้ยวเลยหรือเปรี้ยวมันได้ยืนก่อน ก่อนเดี๋ยวม่วงขึ้นก่อน
ไหมจ๊ะ ชุดละ30สองลูกกันนะผู้หวานนี่เอาเปรี้ยวมันเปรี้ยวมันนะ ชุดหนึ่ง30 บาทนะคะสองลูกกันนะป้าหวาน
เดี๋ยวแทนเพื่อนแล้ว อันนั้นไม่ใส่
มะม่วงไหมจ๊ะแก้วขมิ้นเลยจ้า
เชิญครับบัตรประชาชนใบเดียวครับพี่
ลูก20ประหวาน10 บาทชุดละ30จ้า
เติมอีกแล้วครับผมหมด
เชิญได้เลยนะครับเพียงแค่บัตรใบเดียวนะครับ
30 บาทจ้า จ้า ชุดละ30 บาทจ้าสองลูกกันนะ30 บาทจ้า ชุดเดียว30สองชุด50เลยจ้า 10 บาทลูก
ขายถูกมาก
วันนี้นะครับกับบูธของยามาฮ่านะครับกับกิจการยนต์8 นิ้วนะครับเข้ามาชมได้เลยนะจ๊ะ2 วันสุดท้ายแล้วจ้า ดูได้ครับ 68,000ครับบัตรใบเดียวครับ บัตรประชาชนใบเดียวจ้าอันนี้100,000นะครับใบนี้100,000ครับ
ครับ ชุดหนึ่งด้านหลัง โอ้ขายอย่างดีเลย
ดูได้ครับพี่ 68,000ครับพี่บัตรใบเดียวครับได้เลยครับพี่ เป็นตัวใหม่ครับอันนี้เป็นตัวใหม่มีทุกสีนะครับครบทุกสีเลยอยู่ด้านหลังนี้ด้วย
30 บาทพี่
สีฟ้าสีทองครับดูได้ครับ ใช้บัตรใบเดียวพี่ไม่ต้องมีคนค้ำครับ ไม่ตรวจสลิปเงินเดือนนะครับไม่ตรวจฐานเงินเดือนอะไรเลยครับเพราะว่าเหลือแค่2 วันนี้แล้วนะครับเพราะเราให้สิทธิ์เฉพาะงานนี้นะครับ
ชุดละ30
เวลาออกรถออกในงานรับรองออกง่ายนะครับนะฮะแต่ถ้าหลังนั้นเข้าไปคุยในร้านก็ค่อยว่ากันอีกทีแต่ตอนนี้ออกในงานเนี้ยเราง่ายๆนะครับ 68,000พี่ อันนี้ 106,000 บาทครับ
30สองชุด50เลยจ้า
นะ ข้างในก็มีครับอันนั้นอยู่ที่ 120,000ครับ120,000 บาทอยู่ด้านในครับ อันนี้ 68,000ครับ เอา 68,000ก็ได้ที่สวย มีหลายสีครับสีแดงก็สวยสีบอลนะ
เดียว30สองชุด50เลยจ้า
ตอนนี้ว่า2 วันสุดท้ายนะจ้า 68,000ครับบัตรประชาชนใบเดียวครับ 68,000ครับ บัตรใบเดียวนะครับบัตรใบเดียวเข้ามาได้เลย วันนี้กับโปรโมชั่นเรานะครับก็เข้ามาสอบถามได้เลยครับกับแกรนด์ฟีโน่
สับสนั่นลั่นคลองเลยนะครับ
ตัวใหม่ล่าสุดนะครับนะ นี่ครับนะดีไซน์สวยงามนะครับนะ
ชุดละ 30 บาท 2ชุด50 บาท
ไม่ว่า ไฟหน้า LED นะครับก็ถ่ายได้เลยนะครับ
ชุดหนึ่งจะมีมะม่วงแก้วขมิ้น
ราคาอยู่ที่ 68,000 บาทครับเอา
2 ลูกนะครับผมในน้ำปลาหวาน1ถุง
บัตรใบเดียวครับบัตรใบเดียว เอาข้อมูลก่อนได้เลยนะครับจองได้เลยไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับ
เนี่ยลูกค้าต่อคิวเยอะมากเลย
อย่างนั้นลูกนะ เอาเปรี้ยวอะไรเปรี้ยวมันคะ จ้า30 บาท มีแต่5 บาทเหรอแม่
30 บาท2 50จ้า เจอกันมิ้นจ้า ขายถูกนะครับพี่ราคานี้ไม่มีขายนะครับพี่เจ้าเดียวในประเทศไทยครับขายถูก ครับพี่แล้ว
เอาเปรี้ยวอะไรเปรี้ยวมันคะ
เอาอย่างละสอง เปรี้ยวมันหนึ่งแล้วก็เปรี้ยวอย่างเดียวหนึ่ง อย่างชุด
สองชุดนะ เปรี้ยวอะไรเปรี้ยวมันคะ
50 บาทจ้า
สองชุดนะคะ
30 2 ชุด 50เลยครับ
พี่ไปทำก่อนนะลูก สอง พี่คนนี้ก่อน
ดูได้ครับพี่ 68,000 บาทนะครับ
จ้าแป๊บนึงนะ โอ้
เปรี้ยวอะไรเปรี้ยวมันพี่
มาเร็ว พี่เขาก่อน เอากี่ชุดคะ ชุดนึงอันนี้สองชุดนะ ชุดละ30สองลูกกับน้ำปลาหวานจ้า ชุดเดียว30สองชุด 50
แล้วก็ ไว้สุดท้ายแล้วนะครับสำหรับนี้นะครับสองไม้นะครับ
เอาชุด 50นะพี่
68,000 บาทนะครับก็ชมได้เลยนะครับแกรนด์ ฟีโน่นิวนะครับนิวแกรนด์ฟีโน่ 68,000นะครับคันนี้นะครับ บัตรประชาชนใบเดียวนะครับนะตัวนี้อยู่ที่ 100,000 บาทนะครับนะก็ชมได้
เปรี้ยวเลยหรือเปรี้ยวมันดีครับชุดละ30 บาท 2 ชุด
อันนี้ 68,000 ครับ
50
แล้วแต่จะชอบรุ่นไหนนะครับ
ไม่ต้องมาแล้ว
เรียนเชิญนะลูกค้านะครับกับแกรนด์ฟีโน่วันนี้ เกียรติยานยนต์8 ริ้วผู้แทนจำหน่ายรถยามาฮ่าในจังหวัด8 ริ้วเรานะครับนะเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องนะครับ 68,000 บาทนะครับบัตรใบเดียวไม่ต้องมีคนค้ำนะครับนะไม่ต้องมีคนค้ำนะครับก็ สามารถเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ช่วยผ่อนช่วยดาวนะครับออกรถได้ง่ายนะฮะเราออกดาวให้แล้วก็ผ่อนเพียงแค่1,000 กว่าบาทนั่นเองครับ บัตรประชาชนใบเดียวครับพี่ 68,000 ครับ
ป้ามาครับพี่
ดูได้จ้า68,000จ้า
พี่มา70
68,000 บาท68,000จ้า บัตรใบเดียวจ้าบัตรใบเดียว ไอ้คิดเลขราคาก่อนได้นะจ๊ะ เชิญได้เลย
ชุดเดียว เปรี้ยวมันชุดนึงเอาสั่งเลย
มะม่วงไหมจ๊ะ2 ลูก 20 บาท 10 บาทชุดละ30 บาทจ้า เปรี้ยวเลยเปรี้ยวมันเลยจ้า
พี่เปรี้ยวเลยหรือเปรี้ยวมันครับ เปรี้ยวมัน4 ชุด 10 บาทพี่
อืม
32 ลูกกับน้ำปลาหวานจ้า
เมื่อวานมาซื้อไปแล้ว
<laughs>
แต่เมื่อวานไม่ได้ชิมนะพอซื้อปุ๊บฝนตกเลย
นี่วันนี้ก็กลับมาอีกจัดไป4ชุด เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาอีกใช่ไหมครับ <laughs> ครับ
68,000ครับ
แวะมาอุดหนุนทุกวันเลยนะครับ
ครับบัตรใบเดียว
คุณแม่นะครับผม
ครับต้องการใช้รถ
คุณแม่บอกอร่อยอร่อยเมื่อวานนี้ไม่ได้ชิมนะวัน
นี้นะเพราะหมดราคาแล้วนะครับ คือออกที่งานนี้ ลูกค้าออกรถได้สบายๆนะครับ
อันนี้มันไม่มีจิ้มนะมันเปรี้ยวอ่ะ
กลับด้านก็ได้พี่ กลับด้านมาจิ้มก็ได้ครับ จิ้มเลยพี่
เอาสองลูกสองชุด ของพี่สี่ชุดนะ เอาเปรี้ยวเปรี้ยวมันนะ
เอาฝั่งนี้2ชุดนะครับ ครับผม นี่4ชุด
วางก่อนได้ป่ะเดี๋ยวก่อน
ได้ครับพี่วางก่อนโจอี้วางก่อนวางก่อน
ครับการเรียนเชิญได้เลยนะโชคดีนะครับ
ข้าขอเซลฟี่ก่อนนะผม4ชุด
30 2 ชุด 50ครับ เจ้าเดียวครับ
มีเจ้าเดียวในงานนะผมวันนี้เจ้าเดียวในประเทศไทยด้วยนะครับ <laughs> คุณแม่บอกเตรียมกระเป๋ามาใส่มะม่วงเลยครับ
2 วันนี้ ออกรถที่งานนี้ออกรถได้เลยนะจ๊ะกดได้เลย
ครับ
อันนี้ น้ำรอเลยนะ ไม่ละลาย
ขายมันมากครับผมสับสนั่นเลยนะ
68,000นะครับเรียนเชิญครับจากเกียรติยนต์นะครับจากยืมเรานะครับต้อนรับเข้ามากับเราเลยนะฮะ ชมได้เลยนะครับ ทีมเรานะครับ
เปรี้ยวอะไรจะเปรี้ยวมันเหมือนกันครับพี่
เกียรติยนต์กัดยืมเรานะครับผู้ได้จำหน่ายของรถมอเตอร์ไซค์
เปรี้ยวเลยหรือเปรี้ยวมันครับ
ยามาฮ่านะฮะ
เปรี้ยวเลยหรือว่าเปรี้ยวมัน
นะครับก็สอบถามได้เลย
ความเปรี้ยวของมะม่วงก็จะมี2ระดับนะมีเปรี้ยวมันกับเปรี้ยวเลยนะครับผม โอ้โห บอกเลย
มา15 แพ็คไม่พอเลย
<laughs>
ครับมาไอ้นี่มาสับกันเร็วเดี๋ยวซื้อถุงมัน
เอากี่ชุดคะ
เอาเปรี้ยวเลยหรือเปรี้ยวมันครับ
จ้าชุดละ30 2ชุด 50จ้า
พี่เอากี่ชุดพี่ ได้พี่
จ้าสี่ชุดนะคะ
ชุดหนึ่ง
ได้ครับตอนนี้อยู่ที่100,000
เท่าไหร่
ชุดหนึ่งไม่ตัด
นะ มีแล้วจ้ะพี่โน้ตไปเซเว่น
มีไหม
30 บาทจ้าทอน70ลูก
สนใจครับด้านใน มีหลายรุ่นครับตัวนี้คือแต่งนะ ครับเริ่มกันที่อยู่ที่ 100,000 บาทนะครับ 100,000 บาทเลยครับ
จ้า
ข้างในก็มีครับ ข้างในก็จะเจอครับอีกคันหนึ่งครับพี่ เดินเข้าไปดูได้เลยนะครับ
เป็น50 บาทเป็น60จ้า 4 ชุดนะคะ
68,000 บาทครับ New Grand Filano นะครับตัวใหม่ล่าสุดนะครับ รูปลักษณ์ใหม่ดีไซน์ใหม่นะครับ แล้วงานนี้
จ้า
เกียรติยนต์แปดริ้วนะครับลูกค้าใช้เงินแค่ไม่ใช่เมืองแค่นะครับไม่ใช่เมืองไทยนั่นเองนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจวันนี้ก็เข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้กับทีมงานฝ่ายขายเรา
ชุดเดียว30 2 ชุด50เลยจ้า จ้า
ครับพี่
จ้าเดียวสี่นะลูก
เดี๋ยวนึงนะครับพี่
4 ชุด1,400ลูก จ้า จ้าได้
แถม
อันนี้ชุดหนึ่งลูก
เฮ้ยเก็บตังค์ได้
แล้วก็4 ชุดเอากี่ชุดเอ้ยของพี่อยู่นี่ก่อน ลูก อย่างเดียวลูก20จ้า
สับสนันข้ามคลองเลยครับ
จ้าแป๊บนึงนะ 4คนนี้ครับ
เชิญได้เลยจ้าบัตรใบเดียวจ้าพี่ออกรถให้ลูกได้เลยไม่ต้องมีคนค้ำครับ ไม่ต้องมีคนค้ำถ้าไม่จดสลิปคนเดียวไม่ต้องใช้สลิปทะเบียนใดๆเลยนะครับ ดูนิด8นิ้วฉะเชิงเทราออกได้เลยจ้า 68,000ครับพี่ ถ้าตัวนี้ WR155 ตัวนี้อยู่ที่ 100,000 บาทครับ อันนี้ 100,000ครับอันนี้คันละแสนครับ ถ้าตัวนี้ 68,000นะครับ ตอนนี้นะครับนะลูกค้าที่ต้องการใช้รถมอเตอร์ไซค์นะครับก็เรียนเชิญได้เลยนะครับ นะ 68,000 บาทวันนี้กับเกียรติยานยนต์8ริ้วเรานะครับก็ จัดให้กับสุดพิเศษวันนี้กับ ลูกค้าที่เดินทางมาถึงแล้ว
เหลือเยอะมากนะครับผม
เข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ 68,000ไปเลยนะจ๊ะ ชมได้เลยนะทุกรุ่นทุกสไตล์
โอ้โห ขายอย่างมันนะผม FC บอกเลย เด็ดจริงๆครับร้านนี้ครับผม เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่าวนิพนธ์ก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในช่อง YouTube บ่าวนิพลพากินพาเที่ยวด้วยครับผม แล้วเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ ปกติขายที่ไหนครับเนี่ย
เชิญนะท่านลูกค้าที่
ครับพี่
ปกติขายที่ไหน
นะครับ
ขายแถวเพชรเกษมครับพี่
มาสอบถามมาได้เลยนะโปรโมชั่น
อ๋ออยู่กรุงเทพเนี่ยเหรอ
ครับผมอยู่
นี้ก็
อ๋ออยู่
กรุงเทพครับมาจากดอนเมืองครับพี่
อ๋อ เป็นร้านมาจากดอนเมืองนะ อยู่เพชรเกษมนะ
8,000 บาทนะก็
ซอยเท่าไหร่ครับเพชรเกษมซอยเท่าไหร่
ครับบัตรประชาชนใบเดียว
ซอยเท่าไหร่
ประมาณ101ครับพี่
อ๋อเพชรเกษม101นะครับ FC อยู่กรุงเทพนะ
ตัวใต้ทาง
มาจากดอนเมืองนะ
หลวงพ่อ
ฝากอีกหนึ่งร้านนะผมกับ
ร้านเรา
มะม่วงน้ำปลาหวานนะผม แล้วเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบายครับ